มาดูเด็กน้อยเล่นว่าวนะครับผม เด็กน้อยเล่นว่าวนะฮะ ข้างบ้านนะครับ เขาจะวิ่งว่าวของเขาวันนี้ทุกวันนะถ้ามีลมนะครับ จะหันไปไหนอ่ะ เนี่ย ไม่เจอนะฮะอ๋ออยู่นู่นครับ นี่ฮะ วิ่งมาใหม่ดิมันจะขึ้นไหมตั้งแต่นู่นวิ่งมา นะครับ ตรงกำแพงนะครับเด็กน้อยเขาจะวิ่งตอนนี้เขามีลมนิดหน่อยนะครับผมทุกคนไม่เยอะมากนะครับลมตอนนี้ พัดนิดหน่อยนะ มาดูสิจะขึ้นไหม โอ้ขึ้นอยู่ครับ ไปแล้ว เขาจะวิ่งเงี้ย ข้างบ้านประจำครับผมเด็กน้อยเขาวิ่งตรงนี้ประจำครับ ไปแล้วครับ เขาตกกันแล้วครับว่าวเขาตกแล้วครับตอนนี้ตกค้างคาเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> ตกหลังคาเอายังครับยัง อยู่ยังอยู่ ยังอยู่ครับยังอยู่ ลมไม่มีเหรอ ลมไม่มีแล้วเหรอ นั่นเนี่ยลมมาแล้วเนี่ยเอาเลยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย นี่ครับทุกคน รอบบ้านผมก็จะมีต้นมะขามนะครับมะขามแล้วก็มีต้น อันนี้จะเป็นต้น ภาษาอีสานเขาเรียกต้นบักแงวครับผมที่เป็น เม็ดสีแดงๆครับ เวลามันออกลูกครับมันจะเป็นแบบ มันจะเหมือนลิ้นจี่ครับผมแต่เป็นลิ้นจี่ อันเล็กครับแต่ว่ามันจะเปรี้ยวครับรสชาติจะเปรี้ยวครับ กินกับพริกน้ำปลาครับผมอร่อยครับ กินกับแจ่วนะฮะต้นนี้นะครับ ต้นนี้จะออกทุกปีนะครับผมแต่ว่าจะมีต้นเดียวนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นข้างตรงนี้ก็จะเป็นต้นพุทราครับ ต้นพุทราประมาณ3ต้น นี่ข้างบ้านบรรยากาศข้างบ้าน บ้านต่างจังหวัดนะครับ หลังจากกลับจากกรุงเทพมานะเทศกาลปีใหม่นะครับปีใหม่สงกรานต์นะครับผมก็จะกลับ ทุกปีนะครับผมจะกลับมาเที่ยวเยี่ยมบ้านนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ ภาษาอีสานเอิ้นบักมี่ครับขนุนครับขนุน ย่าผมเขาก็จะ ปลูกนะครับ ย่าผมก็จะปลูก ต้นกล้วยครับเมื่อปีที่แล้วผมมายังไม่เจอนะ สงสัยแกปลูกใหม่ฮะ นี่ครับเมื่อก่อนก็จะเป็นต้นสักครับตัวนี้จะขึ้นเยอะอยู่เมื่อก่อนนะ แล้วก็จะมีต้นมะม่วงนะครับ มะม่วงนี้ทุกปีออกดกมากทุกคน จะมีอยู่ 2-3 ต้นนะครับ ตรงนู้นอ่ะ จะออกดอกจะออกไอ้ลูกดกมากนะ นี่ก็จะเป็นเด็กน้อยนะครับตอนนี้มาเล่นอยู่ข้างบ้านนะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นต้นสะเดานะทุกคน สะเดาขมกับสะเดาหวานมันจะมีอยู่3ต้นนะฮะข้างรั้ว เมื่อก่อนที่ตรงนี้ที่บ้านย่าผมจะเป็นต้นไม้ใหญ่เยอะนะครับตรงนี้จะเป็นไม้ยางใหญ่ฮะ ยางใหญ่แกตัดออก เมื่อก่อนก็จะเป็นต้นเบิ่มเลยแถวนี้ นี่ครับทุกคน เด็กน้อยเขาก็วิ่งว่าวติดลมแล้วครับตอนนี้ ติดลมแล้วตอนนี้อยู่ดูสายมันนะ นะ อ๋อนี่ครับติดลมแล้วครับ หลังจากวิ่งมา1 ชั่วโมงนะฮะ <laughs> วิ่งมา1 ชั่วโมงเพิ่งติดนะครับ เหลือ ว่าวหางนิดเดียว ครับ เล่นไปเรื่อยๆ
มีสีต้นลม
ได้ยัง
สีต้นมะม่วง
ได้ยัง มาถ่ายพี่
จะตรงไหน
ครึ่งตัวเห็นครึ่งตัว เห็นป่ะ
เห็น
ไม่ถ่ายเลย โอ้ลมแรงกันนะ เนี่ยเชือกมันตึงเลย โอเคยัง โอเคแล้ว นี่ครับทุกคน ว่าวตกเหรอ เอาว่าวตกครับ ว่าวตก นี่ครับเมื่อก่อนทุกคนมันจะมี ข้างบ้านมันจะมีต้นสักนะ นะครับปลูก ล้อมตรงนี้ไว้เลยนะครับ พอดีคุณย่าเขาตัดออก น่าจะมีคนมาขอซื้อครับ ก็จะมีตอให้เห็นอยู่นะผมพาเดินไปดูตอ เมื่อก่อนประมาณ10 กว่าปีก่อนนะครับทุกคนตรงนี้ที่บ้านผมนะมันจะเป็นป่าหมดเลยนะ จะเป็นป่าพวกโหต้นยางต้นใหญ่ครับ เดี๋ยวนี้เขาตัดออกหมดแล้วมันจะมีต้นหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ ต้นสูงมากเลยนะโอ้สูงนู่นเลยนะต้นยางใหญ่ครับ เขาตัดออกหมดแล้ว เห็นเมื่อก่อนมันจะมี ต้นยางใหญ่เต็มหมดเลยนะ พื้นที่ก็เลยเป็นหลุมเป็นเนินอย่างนี้นะครับผมไม่เรียบนะมันไม่ได้เรียบนะทุกคน มาดูบรรยากาศข้างบ้านผมนะต่างจังหวัดนะครับ หยุดเทศกาลปีใหม่นะเรามาเที่ยวบ้านครับ ไม่มีอะไรครับก็ ลมพัดเย็นดีครับตรงนี้ ถ้าเกิดเดินไปตรงนู้นตามถนนนะครับผมทุกคนทางขวามือมันจะเป็น สระน้ำใหญ่นะครับของหมู่บ้านนะ เขาจะเปิดให้ หว่านแหกันทุกปีนะครับเฉพาะช่วงสงกรานต์นะครับ ผมก็มาดูหลานๆนะครับเล่นตรงนี้ ว่าวตอนนี้ตกนะฮะ แต่ผมชอบกินไอ้เนี่ย ภาษาอีสานเรียกบักแงวครับบักแงวเป็น สีแดงๆอ่ะเหมือนลิ้นจี่ครับ แต่เป็นลูกเล็กนะที่มันจะเปรี้ยวๆหน่อยอร่อย กินกับแจ่ว มะขามก็มีนี่ครับต้นมะขาม ข้างบ้านตรงนี้มันก็จะโล่งหน่อยนะทุกคน เพราะว่ามันบางหมู่บ้านเนี่ยมันติดกันเลยนะ บ้านผมก็จะอยู่ ฝั่งถนนนะครับมันก็จะไม่ค่อยมีหมู่บ้านเท่าไหร่นะ เป็นป่าครับผม เป็นป่า เงียบสงบดีนะตอนกลางคืนนะโอ้โห ผมก็จะลอง ว่าจะลองเอาเต็นท์มากางนอนคนเดียวอยู่ตรงนี้อยู่ทุกคน <laughs> ไม่รู้จะได้ไหมนะ เอาเด็กน้อยเขาว่าติดนะไปดูเด็กน้อยก่อน เป็นอะไร เป็นอะไร อ้าวทำไมว่าวเป็นงั้น ไหนดูดิ ว่าวอะไรเป็นอย่างนั้นไหนดูเชือกดิ
เชือกขาด
อ้าวเชือกขาดลมแรงกันดิ ไปต่อ
อยากปล่อยว่าว่าวใหญ่อยู่นะ
เบ้าใหญ่เดี๋ยวเข้าไปซื้อถ้าไปในเมืองอ่ะ
มีว่าวใหญ่อยู่นะอยู่ในบ้าน
มันวิ่งไม่ได้ลมมันไม่แรง ดูลมดิ
คนอยากเอาว่าวขึ้นเลยที่ขับรถ
ลมมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ทุกคนดูดิ มันจะเป็นแบบ เรื่อยๆเอื่อยๆครับ
เกิดจะให้ซื้อว่าวอะไรอีกในเมือง
ไม่รู้เหมือนกัน อ้าว เรียบร้อย ติดต้นไม้อีกแล้ว <laughs> จบเลย <laughs> ได้เปล่าได้เปล่า น่ะโอเค โอเคทำดีๆดิ ทำหางมาดีๆดิ อุ้ยฝา โอเคครับผมทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดใครชอบบรรยากาศ อยู่บ้านนอกอะไรเงี้ยครับ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะพาทุกคนไปไหนต่อนะครับ เดี๋ยวมันจะมี งานกาชาดนะครับผมจังหวัดอุบลเดี๋ยวผมจะไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวตอนเย็นๆน่าจะไปครับเดี๋ยววันมาถ่ายให้ดูนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็จะเป็นลมอยู่นะทุกคนลมพัดแรงอยู่นะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ